รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ ไลน์แอดสุมหัว ห้างหุ้นส่วนจำกัดช่างบุญสืบคนปั้นพระประติมากรรมกระทุ่มแบนสมุทรสาครรับปั้นและหล่อพระพุทธรูปรูปเหมือน ตั้งแต่ขนาดเท่าคนถึงขนาดใหญ่ มีผลงานปั้นแล้วมากมาย ยินดีให้คำปรึกษา ราคาไม่ถูกเกินไป ไม่แพงเกินจริง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก หก ห้า เก้า ช่างบุญสืบคนปั้นพระขอฝากผลงานไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งลี้ลับสยองขวัญตื่นเต้น ทางสถานีโทรทัศน์ ททบ ห้า ครับ กับผมอาร์มนวพลครับ พูดถึงเรื่องราวของความเชื่อ เรื่องราวของความหลอน เรื่องราวของความน่ากลัว แน่นอนครับ คงไม่พ้นรายการผีที่ออกอากาศให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ทางช่อง YouTube คืนลอยอังคารครับในช่วงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป วันนี้นะครับมีเรื่องราวของนักจัดรายการและก็นักเล่าทุกๆคนนะครับที่มีชื่อเสียงนำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันทาง ททบ ห้า นะครับกับรายการคิดดีแลนด์จะมีใครบ้างนั้นคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันครับ
ถ้าเป็นประสบการณ์ในการเจอผีจริง ๆ เลยเนี่ยมีตั้งแต่ตอนเด็กก็ตั้งแต่แบบยังจำความได้ไม่ครบ แต่ว่าจำไม่ลืมเลยก็คือตอนแรกเลยไปไปที่ร้านอาหาร แล้วก็เจอนั่งอยู่ในร้านอาหารปะปนกับคนเนี่ยแหละครับ แต่ว่าพอมารู้ทีหลังตอนโตแล้วถึงได้รู้ว่าเนี้ยเขาเรียกว่าผี
มันจะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะเทือนใจซะเหลือเกินเกี่ยวกับตึกร้างแห่งหนึ่ง เนื่องจากเราต้องไปพบกับร่างของนักศึกษาที่นอนเสียชีวิตอยู่ในอาคารนั้นนะครับ
ตอนนั้นเป็นเด็กอยู่ที่บ้านนอกครับ เป็นเด็กวัดนี่แหละ ก็มาเล่นไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ทีนี้กลับกลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะไปเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าสะกดเอาไว้ในน้ำแล้วตัวของตัวเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปดึงสิ่งนั้นน่ะมันออกมา มันก็เลยเลยเหมือนกับว่าได้เจอเรื่องราวแปลกๆเนี่ยตามมามากมาย สุดท้ายก็ต้องให้พระช่วยครับ
เรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดที่ตัวเองเจอมาอ่าคิดว่ามันจะเป็นผีปนคุณไสยค่ะ ตอนนั้นนะคะคนเขาอยากจะให้มิมอะสืบทอดเหมือนเป็นออกทำนองเชื้อไสยเชื้อสายร่างทรงประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดค่ะ
เรียกว่าเห็นวิญญาณเดินอยู่ข้างทางดีกว่า บางครั้งวิญญาณที่เดินข้างทางเนี่ยมันตัดหน้ารถได้แล้วนะ เรียกได้ว่าประสบการณ์มันชวนขนหัวลุกเหมือนกันช่วงนั้น แล้วจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันมันสอนหลายอย่างนะ เรื่องเรื่องวิญญาณข้างทางเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างน้อยอ่ะเวลาทำอะไรมันต้องมีสตินะ ดูอะไรให้มีสติเข้าไว้ ไม่งั้นอ่ะถ้าวิญญาณตัดหน้าหรืออะไรแบบนี้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ เรื่องนี้มันต้องสำคัญจริง ๆ
ได้ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งแล้วกันทุกคืนน่ะเหมือนมี คนปาอะไรสักอย่างหนึ่งตรงฝาผนัง จนมีอยู่คืนหนึ่งที่ผมปวดท้องหนักแล้วก็ต้องออกไปเข้าห้องน้ำทางไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันต้องผ่านในตรงผนังข้างห้องข้างนอกอ่ะผมเดินไปก็เห็นตอนแรกเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมานะแต่พอสายตาเราเริ่มปรับกับความมืดอ่ะเห็นเป็นร่างของคนอ่ะพี่อาร์มจังหวะนั้นนะไอ้ไอ้อันที่เขาปามันกลิ้งมาตรงเท้าผมมันเป็นเหมือนลูกกระตาแดงๆอ่ะ
ก็ประสบการณ์ผีที่น่ากลัวที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องแม่แฟนค่ะ เป็นการเจอผีครั้งแรกในชีวิตมิ้นเลยที่แบบมีผู้คนยืนยันเยอะแยะมากมายที่มิ้นได้เล่าไปในรายการ The Ghost Radio ค่ะ
ผมเห็นผีครั้งแรกเลย ตอนบวชครับอ่าอันนั้นน่ากลัวจริง
ป่าช้าเขมร
ถูกต้อง
จุดเริ่มต้นของการจัดรายการผีนะครับคือผมเปิด channel มาก่อน แล้วทีนี้ในสไตล์ของผมนะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องอยู่หน้ากล้อง ก็บังเอิญพี่อาร์มชวนมานะครับทักทายบอกว่าเอ้ยน้องอยากจะให้น้องเนี่ยมารับสายคุณผู้ฟังทางบ้านไหมอยากลองที่จะมาจัดรายการทางวิทยุบ้างหรือเปล่า ก็เลยมีโอกาสได้มาทำงานตรงนี้ครับเคยโดนผีอำฮะแต่ว่าไม่เคยเจอแบบจริง ๆ จังๆสักทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบเรื่องเล่าจากผู้ฟังทางบ้านนะครับเล่าเรื่องให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน สามารถแวะเข้ามาที่ YouTube ช่องคืนลอยอังคารได้ครับผมมี on air ทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
สุดท้ายการที่เราทำเวรทำกรรมไว้เนี่ย ทุกอย่างมันต้องได้รับผลกรรมอยู่แล้วครับ
เราควรจะคิดก่อนเนอะว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปทำไม่ว่าจะเป็นการเสริมดวงหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันใช่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นวิธีการที่แปลกมันดูแบบเอ๊ะอะอย่าทำนะคะ
แล้วอยากให้ทุกท่านฟังเรื่องผีให้เป็นเรื่องเล่าเนาะเรื่องผีมันก็คือความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งฟังให้เป็นเรื่องเล่าและสนุกไปกับมันเท่านั้นแหละครับ
ก็สิ่งไหนที่มันดีเราก็ฟังแล้วก็เราไปปรับใช้ดีกว่าพี่อาร์มไปปรับใช้แบบว่าเราไม่ทำตามเขาอะสิ่งไหนที่มันดีเราก็เก็บไปจำที่มันไม่ดีแล้วก็เราก็ไม่ไปทำตาม
เรื่องผีเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมเวรเรื่องที่มันให้ข้อคิดอย่างอื่นมากกว่าความน่ากลัวค่ะ
เป็นเรื่องที่สนุกนะครับ ทุกคนชอบได้ แต่ก็ระมัดระวังด้วยเวลาออกไปล่าท้าผีนะครับ เพราะว่าคนน่ากลัวกว่าผีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคืนลอยอังคารนะครับ ทางททบห้าที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน สามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง YouTube คืนลอยอังคารครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ